ขอต้อนรับนะครับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่รายการ MarketWakeup ในเช้าของวันที่ 29 นะครับผม เดือนกุมภาพันธ์นะครับ 67 นะโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ เราเจอ 29 กุมภาเนี่ย 4 ปีครั้งนะเราเจอกันโอ้วันนี้วันพิเศษจริงๆนะครับก็ ดื่มด่ำกัน นะครับ ในเรื่องของการลงทุนนะครับวันนี้เอาอย่างไรกันต่อนะครับเพราะว่าการลงทุนในช่วงนี้เนี่ย เราก็พบว่า ราคาทองคำเนี่ย rebound ขึ้นมานะครับในฝั่งของราคาทองคำเนาะ โอเคมาเริ่มที่ราคาทองคำเลยแล้วกันครับ ในส่วนของราคาทองคำวันนี้มีการ rebound ขึ้นมานะครับปรับขึ้นมาเนี่ยโอ้ค่อนข้างเยอะเนาะ การขึ้นมารอบนี้เนี่ยโอ้โห ขึ้นมาแตะนะครับในโซนแถวบริเวณ เกือบ 2,036 ถามว่ามันไกลจากเดิมไหมนะครับในมุมผมเองอ่ะผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากเดิมมากเนาะ นะครับก็เลย พิจารณาว่าณตอนนี้เองเนี่ยในตัวของการลงทุน นะครับ เราก็ต้อง ลุ้นกับตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของความสงบสุขนะครับของโลกนะถามว่าเฮ้ยทำไมถึงไปเรื่องนั้นได้เพราะว่าตอนนี้นักลงทุนกำลังลุ้นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเจรจานะครับหยุดยิงระหว่างตัวของฮามาสกับอิสราเอลจะเกิดขึ้นไหมนะครับผมโดยคุณโจไบเดนเองเนี่ยก็มีการพยายามบอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จบในวันศุกร์นะครับที่น่าจะเกิดขึ้นวันศุกร์เนี้ยต้องติดตามกันอีกทีนึงสำหรับใครที่อยากจะช็อตทองผมว่ามีโอกาสเห็นการยุติครับ นะครับผม โอเคแล้วประเด็นที่ผ่านมานะครับเกิดอะไรขึ้นบ้าง 1 ดอลลาร์เมื่อวานเนี่ยอ่อนเล็กๆนะครับรับในฝั่งของ GDP ทางสหรัฐเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะ ขยายตัวลดลงเหลือ 3.2% จากเดิม 3.3 นะปัจจัยที่ส่งผลให้ GDP ยังบวกต่อนะครับแต่ยังไม่บวกมากกว่าเดิมเนี่ยไอประเด็นที่บวกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการส่งออกนะครับส่งออกของทางสหรัฐบวก 6.2% นะครับการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยเพิ่มขึ้น 3.7% year on year นะครับแล้วก็การลงทุนภาคเอกชนเนี่ยยังเพิ่มสูงขึ้น 2.7% แต่สิ่งที่น่ากังวลนะครับในฝั่งสหรัฐเองก็คือการบริโภคที่ชะลอตัวนะครับพอการบริโภคชะลอตัวแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้การลงทุนภาครัฐในไตรมาสต่อไปเนี่ยชะลอตัวตามไปด้วยทั้งนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมีอีกเรื่องนึงที่น่ากังวลนะครับแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยกลับมากังวลกับเรื่องของการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนั่นคือในส่วนของทางสหรัฐ นะครับถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมได้ลงในเพจส่วนตัวไว้นะครับว่าตอนนี้ในส่วนของ 2 trend 2 3 นะครับผมก็คือมันเป็น บอนด์นะครับ10ปีกับบอนด์3ปี3เดือนของทางสหรัฐ ปรากฏว่าส่วนต่างตรงนี้มันชี้ให้เห็นว่ารอบนี้การถดถอยน่าจะหนักมากๆ เพราะถ้าเห็นภาพเนี่ยเราเห็นการถดถอยเนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะครับตั้งแต่ ปี 1990 ที่เป็นเรื่องของการถดถอยหลังจากที่อาร์เจนตินาเนี่ยมีการ เจอวิกฤตเนาะ นะครับแล้วก็ปี 2001 ในฝั่งของกรีซนะครับที่มีวิกฤต9เดือนเราก็เห็นภาพว่าก็ไม่ดีนะครับ17เดือนก่อนหน้านี้กับตัวของ วิกฤตซับไพรม์นะครับแล้วก็9เดือนก่อนหน้านี้เมื่อตอนปี 2020 เนี่ยคือวิกฤตทาง โควิดนะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สัญญาณเริ่มขึ้นตั้งแต่ 2022 เนี่ยถึงปัจจุบันนะครับมาแล้ว16เดือน มันส่งสัญญาณว่ามีวิกฤตทางเศรษฐกิจนะครับถามว่าทำไมถึงคนถึงมองอย่างนั้นนักลงทุนคิดยังไงนะครับบอกเลยว่านักลงทุนเนี่ยยอมรับผลตอบแทนที่ต่ำกว่านะครับในพันธบัตรอายุยาวแสดงถึงความกังวลนะครับของคนที่ ไม่ค่อยมั่นใจในเศรษฐกิจสหรัฐณตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเงินส่วนใหญ่ไปอตรงนั้นนะครับก็แสดงให้เห็นว่าคนยังกลัวอยู่ครับคนกลัวถดถอยนะครับถามว่าถดถอยหรือยังยังไม่เห็นถดถอยทางเทคนิคนะครับ เพราะว่าในฝั่งของ GDP สหรัฐยังไม่ติดลบ2ไตรมาสติดนะครับแต่นี่คือสิ่งที่นักลงทุนบางส่วนกังวลแล้วทุกครั้งนะครับที่เข้าสู่วิกฤตทางเศรษฐกิจเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเงินมันจะไหลเข้าในพวกของบอนด์ครับบอนด์อายุยาวนะบอกไว้ก่อน นะครับมันก็เลยเป็นภาพที่ทำให้ตอนนี้คนอาจจะกังวลมากขึ้นแล้วอาจจะไปเข้าในบอนด์ถามว่าถ้าเงินเข้าบอนด์จะเกิดอะไรขึ้นสินทรัพย์ทุกอย่างครับที่เป็นสินทรัพย์การลงทุนเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลดลงทั้งหมดเพราะว่าบอนด์10ปีของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยนับเป็น safe haven อย่างหนึ่งคล้ายๆทองครับแต่ดีกว่าทองตรงที่มีอัตราผลตอบแทน นึกภาพออกเนาะนะครับว่าทำไมถึงดีกว่าเพราะว่าถ้าคุณถือ10ปีนะครับผลตอบแทนคุณได้ 2% 3% อ่ะก็ว่ากันไป นะครับ โอเคมันก็เป็นภาพที่น่ากังวลนะครับในมุมตรงนี้เนาะ โอเคอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเพิ่มเติมนะ ส่วนเรื่อง ที่ต้องจับตาหลังจากนี้นะครับจะเป็นในฝั่งของ เฟดนะครับที่มีการพูดถึงการคงดอกเบี้ยณตอนนี้การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเงินเฟ้อเป็นหลักนะครับแล้วเงินเฟ้อเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างคือความต้องการอ่ะตอนนี้ความต้องการการบริโภคลดลงเพราะว่า บริโภคสหรัฐมันชะลอตัวใน Q4 เนาะนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งคือราคาสินค้าครับนั่นคือราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันณตอนนี้เนี่ย มีการคาดการณ์กันว่า ตัวของ Goldman Sachs คาดการณ์ราคาน้ำมันดิบ Brent ในปีนี้เนี่ยน่าจะขึ้นมาที่87เหรียญนะครับจากเดิมเนี่ยอยู่ที่85ขึ้นมา2เหรียญนะครับถามว่าทำไมถึงเพิ่มขึ้นล่ะ และคำถามคือในตัวของ Brent เองเนี่ยมีการปรับขึ้นขนาดเนี้ย ราคาปัจจุบันเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับราคาของน้ำมันดิบเบนซ์ณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก82นะครับก็คือเขามองขึ้นไปสักมา5เหรียญ ถามว่าสิ่งที่ทำให้เขามองว่า5เหรียญเนี่ยคืออะไร คือความไม่สงบในทะเลแดงที่รุนแรงมากขึ้นครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากขึ้นก็คือว่าในส่วนของ โอเปกเมื่อคืนเนี่ยมีการออกบอกว่า OPEC Plus นะครับกำลังหารือประเด็นการปรับลด กำลังการผลิตน้ำมันครับถึงปลายปีถึงปลายQ2 นะครับผมซึ่งจะดันให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งนะที่จะทำให้เงินเฟ้อไม่ลงครับ ถ้าเงินเฟ้อไม่ลงเฟดก็ยังขึ้นดอกเบี้ยต่อนั่นคือคงดอกเบี้ยต่อขออภัยคงดอกเบี้ยต่อ เป็นประเด็นนี้นะครับยังไงก็ตามนะครับประเด็นสำคัญคือการไม่ลดดอกเบี้ย ยังคงจะกดราคาทองคำอยู่ฉะนั้นแล้วใครที่อยู่ในฝั่ง short ตรงนี้เป็นไม้ที่2นะครับที่หน้า short นะครับผมแล้วก็ไม้ที่3คือ40นะครับไม้ที่4คือ45 stop ไม่ควรผ่าน 2,052 สิ้นวันครับ ระยะของการลงทุนเราเห็นเป็นระยะกลางเป็น sideway down เหมือนเดิม นะครับ เมื่อทองนะครับยังเป็นขาลงอยู่ บาทเป็นอย่างไร บาทจะลงต่อไหม ปรากฏว่าค่าเงินบาทไม่ได้ลงครับ ตัวของบาทเองเนี่ยณ วันนี้ที่เราคุยกัน กลับมาอ่อน ถึงแม้จะมีปัจจัยที่บวกบ้านเราเนาะนะครับบ้านเราเนี่ยเมื่อวานคลังมีการรายงานสภาวะเศรษฐกิจนะครับในเดือนมกราคม67มีสัญญาณการฟื้นตัวที่ดีครับแต่ สัญญาณเนี้ยกำลังจะหมดลงเรื่อยๆถามว่าฟื้นตัวที่ดีเกิดจากอะไรบ้างเขาบอกว่าการท่องเที่ยวเราดีมากมากๆเลยใช่ครับการท่องเที่ยวดีมากเพราะว่าผมไปดูตัวเลขการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยมีการขยายตัวถึงประมาณสัก20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจากเดือนของธันวานะครับแล้วก็การบริโภคของภาคเอกชนครัวเรือนเนี่ยก็ยังมีสูงขึ้นอยู่ แล้วก็การส่งออกเนี่ยยังขยายตัวติดต่อเป็นเดือนที่6แต่สิ่งที่น่ากังวลนะครับก็คือว่าการลงทุนใหม่ของภาคเอกชนมีสัญญาณการชะลอตัวอันนี้ไม่แปลกใจว่าทำไมชะลอ เพราะว่า รัฐบาลไม่ได้ทำให้ใครมั่นใจสักคนเลยครับว่า เขาจะสามารถที่จะพยุงเศรษฐกิจแล้วก็ดันเศรษฐกิจให้ไปต่อได้ ผมมามองว่าต่อไปอ่ะ เราจะต้องมาลุ้นกันว่าการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ แล้ว ของภาครัฐน่ะที่มีการค้างท่อไว้อยู่หลายๆอันเพราะว่าปีนี้เราอ่ะ หรือไทยนะครับ ของงบประมาณน่ะในปี67อ่ะล่าช้า พอล่าช้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้ไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาครัฐครับ มันจึงเป็นความเสี่ยงนะบอกไว้ก่อนนะครับ มันไม่ได้ดีนะ และใครที่ตามในฝั่งรองของเรามาตั้งแต่ค่าเงินบาทเนี่ยเราก็บอกได้เลยว่าณตอนนี้ยังไงก็อยู่ในฝั่งขาซื้อรอทำกำไรเป้าแรกคือ36บาทครับซึ่งเมื่อวานแนะนำ35.70 บาทได้ของนะครับ 70.75 เนาะได้ของมาแล้วนะครับเตรียมตัวทำกำไรครับแค่นั้นเลย บาทออนนะครับทอง ผมมองว่าน่าจะขึ้นเกือบสุดแล้วนะครับ ทำให้ณตอนนี้ในฝั่งของ Gold Future กับแท่ง นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนมุมมองครับ ฝั่งของ Gold Future กับแท่งณเวลานี้นะครับ Gold Future ทะลุขึ้นมาก่อน แนะนำทยอยทำกำไรครับแล้วก็ stop นะครับให้ไว้ที่ขยับขึ้นมานะเป็น stop เนี่ยอยู่ที่ 34,900 ครับคือไม่อยากให้โดน stop ครับผมเลยขยับขึ้นมา อย่างน้อยๆอ่ะท่านได้700บาทต่อสัญญายังไงก็โอเคแล้ว นะครับแค่ขยับ stop นะสำหรับใครที่อยากซื้อไม่ต้องรอสิ้นวันนะครับถ้าสิ้นวันท่านขาดทุนแน่นอน นะครับในวันนะ ใส่ในวันได้เลย ส่วนแท่ง ที่หลายคนตามมานะครับในฝั่งของแท่ง สิ้นวันยังไงก็ตามขอทะลุ 34,650 ให้ได้ครับถ้าทะลุไม่ได้ยังไม่เข้า ยังคงมุมมองเดิมนะบอกไว้ก่อนนะครับ เราไม่ได้อยากให้ท่านเข้าทุกวันเราอยากให้เข้าตอนที่มีโอกาสทำกำไรได้มากที่สุดครับ โอเค <coughs> แล้วก็ในส่วนของ Silver ครับ มาที่ Silver โอ้ Silver วันนี้ rebound นะครับผมอยากซื้อได้ไหมซื้อได้ครับตรงนี้ซื้อได้ อยู่ในฝั่งซื้อได้นะครับ stop เนี่ยก็คือ 22เหรียญ30ครับ น่าสนใจซื้อนะบอกไว้ก่อนนะครับ Silver เพราะมีโอกาสกลับขึ้นมา rebound ได้นะครับตรงนี้ หรือใครบอกว่าฉันไม่อยากซื้อเลยนะครับก็รอหลุด 22เหรียญ30เท่านั้นเองครับ ในฝั่งของ Silver นะ ส่วนน้ำมันโอ้โหเมื่อคืนน้ำมันที่เราแนะนำซื้อกันไปนะครับเราไปลุ้นกับ ที่เราแนะนำซื้อเนาะนะครับด้านบนเมื่อวานเนี่ยขึ้นไปแตะประมาณสัก 79.19 นะครับเลขคือสวย <laughs> ที่เราซื้อตอน 78 เนาะนะครับได้กำไรประมาณ 1 เหรียญนะครับแล้ววันนี้ยอดมากลับมาที่เดิมถามเอาไงต่อถือ long ครับ stop เราขออย่างเดียวคือไม่หลุด 76 บาท50 เซนครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ยังเห็นเป็นขาขึ้นอยู่นะครับยังไงก็แนะนำอยู่ในฝั่งของขาซื้อต่อนะครับสำหรับน้ำมันนะประเด็นที่เข้ามาบวกนะครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับว่า Goldman Sachs ปรับเพิ่มคาดการณ์น้ำมันนะครับในฝั่ง OPEC Plus กำลังหารือลดกำลังการผลิตน้ำมันมันบวกแน่ครับ แค่ขอแค่รอนะครับให้มันบวกขึ้นมาเราก็จะกำไรแค่นั้นเลยครับ ส่วนในฝั่งของ ยาง นี่ก็สนุกนะครับเพราะว่ายางเนี่ยตอนนี้ย่อลงมาให้ซื้อ ถามว่ายางย่อลงมาจากอะไรย่อลงมาจากราคาค่าเงินเยนครับที่อ่อนไอ้ที่แข็งขออภัยที่แข็ง เพราะว่าเมื่อเช้าเยนเนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเดี๋ยวเรามาบอกทีว่าแข็งเพราะอะไรนะครับ พอแข็งมาเสร็จปั๊บแต่แนวโน้มนะครับของความต้องการยางยังเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันมีโอกาสไปต่อฉะนั้น ย่ออย่างเงี้ยเก็บของนะครับ stop ก็คือ288เป็น stop นะครับสำหรับตัวของยางนะยางโตคอมนะครับ ขณะที่ ยูโรดอลลาร์นะครับยูโรดอลลาร์โอ้โหก็ฟินฟิน เพราะว่ายูโรดอลลาร์เราอยู่ในฝั่งขาซื้อนะครับเมื่อวานย่อลงมาเนี่ยเราให้ stop สุดท้ายคือ 1.08 ไม่หลุดนะครับแล้วกลับขึ้นมา 1.086 นะครับกำไรอยู่ 0.01 เนาะ นะครับก็ยังรอลุ้นในฝั่งการปรับตัวเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า ในมุมผมนะตอนนี้ที่จะเห็นการ rebound ได้เพราะมันเป็น sideway up ในระยะสั้นครับเราก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยน่าถือ long มากกว่านั่นเองครับ โอเค ส่วนเยน ในฝั่งของเยนครับณวันนี้ตัวของเยนเองก็มีการปรับตัวลดลงไปครับ เหตุผลที่เยนปรับตัวลดลงมาเนี่ยมันมีสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่นหลังจากที่ ญี่ปุ่นเนี่ยมีการประกาศดัชนีชี้นำทางเศรษฐกิจขยายตัวขึ้นมาเป็น 110.2 นะครับผมซึ่งเป็นการขยายตัวสูงสุดในรอบ 11 เดือนนะครับ 11 เดือนเนี่ยโอ้โห ขยายตัวมาขนาดนี้นะครับก็บ่งชี้ว่าในฝั่งของอุตสาหกรรมนะครับการเริ่มก่อสร้างบ้านแล้วก็ดัชนีเงินเฟ้อขยายตัวขึ้นมานะครับเริ่มดูดีครับทุกอย่างมันทำให้เงินเฟ้อมันขยายขึ้นมาครับเพราะว่ามันเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมกับการสร้างบ้านต้องบอกอย่างนี้นะครับถึงจะน่าจะง่ายสุด นะครับก็เลยทำให้เห็นเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยฟื้นตัวนะครับพอฟื้นเสร็จปั๊บ ในตัวของ spot อะลงมาแล้วนะครับใครที่อยาก short ราคาแถว 149.77 ก็ได้ครับถ้าไม่ทะลุ151ก็ยังอยู่ในฝั่ง short ต่อครับแค่นั้นเลย นะครับไม่มีอะไรเพิ่มมากกว่านั้นสำหรับในฝั่งของ เยนนะครับส่วนเซ็ต โอ้โหอันนี้ลุ้นหนักครับเมื่อวานลงไป9จุดสำหรับตัวของเซ็ต วันนี้เราจะบอกว่าฝั่งของเซ็ตเองลุ้นการ rebound ครับ เพราะราคาน้ำมันปรับขึ้นกลุ่มต่างๆนะครับกลุ่มขายน้ำมันดิบได้ประโยชน์จากสต็อกน้ำมันดิบนะครับก็ดี นะครับผมแล้วก็ เรื่องของ OPEC Plus นะครับที่จะลดกำลังการผลิตก็เป็นบวกต่อน้ำมันนะครับวันนี้พระเอกของเราคือกลุ่มน้ำมันกลุ่มพลังงานนะครับที่จะทำให้เซ็ตเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น นี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ เน้นนะครับถ้าซื้อตรงนี้ได้ยิ่งดีครับ836 stop นะครับอาจจะ ลึกมานิดนึงนะครับเป็น831 829นะครับ829เป็น stop นะครับ829เท่านั้นนะครับก็ไม่ไกลมากประมาณสัก7เหรียญ นะครับ7จุดถ้าไม่หลุดมีโอกาสเห็นการ rebound ครับรอบนี้สำหรับเซ็ต50ฉะนั้นอยู่ในฝั่ง long ค่อนข้างง่ายครับ มาที่ Single Stock Future โดนครับสำหรับในฝั่งของ สวัสด์นะครับสวัสด์โดน ก็ไม่เข้าสถานะแล้วนะครับผมแล้วก็ลุ้นอยู่2ตัวนะครับนั่นคือ AOT ยังไงไม่หลุดในโซนของ59บาทอยู่ฝั่ง long CK นะครับไม่หลุด23บาทอยู่ในฝั่ง long แค่นั้นเลยครับ แล้วก็สวัสดีด้วยนะครับคุณอรุณีนะครับแล้วคุณชาวลิตด้วยนะครับอ่ะก็ครบถ้วนในวันนี้นะครับผม ก็หากไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับเราน่าจะขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับสวัสดีครับ